สิบตำรวจโทสานิวัฒน์โทมา ตำแหน่งผบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.คลองหลวงได้รับแจ้งว่าจะมีการเล่นการพนัน
คุณตำรวจเข้าล้อมวงพนันต้องดูก่อนครับข้างในเล่นจริงไหมเล่นไพ่กันจริงๆด้วยเล่นกันอยู่ตั้งหกคนครับส่วนนายอ้วนนั่นน่ะไม่ได้เล่นครับนอนป่วยอยู่
เอาไงดีวะ
พี่ลูกไม้เก่าเลยตะโกนว่าไฟไหม้เดี๋ยวพวกก็ออกมาเองละ
เอางั้นเหรอ
อืม
แน่ ลูกไม้เก่าใช้ได้ตลอดตะโกนว่าไฟเมาเอ้ยไฟไหม้ครับเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง
เฮ้ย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  เฮ้ยมึงลองฟังดีๆดิ ถ้าไฟไหม้จริงมันก็ต้องมีเสียงเอะอะสิวะ นี่อะไรควันก็ไม่มี กูว่าตำรวจแน่เลยว่ะ เฮ้ยมึงอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเฮ้ยห้ามใครเปิดประตูเลยนะห้ามใครเปิดเฮ้ยอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ
อันนั้นแน่เขารู้ทันครับเขาไม่ออกมาหรอกลูกไม้เก่าแล้วประตูน่ะไม่เปิดอย่างเดียวก็รอดแล้วครับใครๆก็รู้แต่นายอ้วนน่ะสิไม่รู้ครับ
ห้ามเปิดประตูนะอย่าใครอย่าไปเปิดประตูนะ
ไม่ทันซะแล้วครับนายอ้วนหลงติดกับเชื่อไปซะแล้วและอาอาเอาเปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดประตูออกไปแล้วดึงไว้ ไม่ทันแล้วครับตำรวจเข้ามาจับซะแล้ว
เฮ้ย พอมึงไอ้อ้วน พอมึงคนเดียว ตายอะ พอมึงคนเดียว ตาย
จะอะไรซะอีกแล้วก็แกคนเดียวนั่นแหละเปิดประตูแถมลากเพื่อนออกไปให้ตำรวจอีกทำงานให้ตำรวจเสร็จสับเลยครับไปสมัครเป็นตำรวจเลยไป
ตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้อ้วนหลับอยู่เนี่ยหลับสนิทเนี่ย ลุกขึ้นก่อนเพื่อนเลยลุกขึ้นปุ๊บเปิดประตูเลย ก็เลยได้โอกาสเข้าชาร์จ
ขอขอบคุณสิบตำรวจโทสานิวัฒน์โพมาผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องอ้วนไฟไหม้